นะครับผักชีอีกอันหนึ่งเรื่องก่อนนะที่ผักชีเนี่ยเป็นผักที่อยู่ในกลุ่มของบอบบาง เนาะบอบบางยังไงครับฝนตกหนักก็ลายนะฝนตกก็ลายฝนแล้งก็แดงไปด้วยก่อน นะครับ ผักชีพี่น้องเกษตรกรนะฝนตกก็ลายนะครับนะพี่น้องเกษตรกรฝนตกก็ลายนะฮะฝนแล้งก็แดงนะครับเรื่องใบแห้มพี่น้องก่อนเนาะเพราะฉะนั้นนะครับนะเราจะทำอย่างไรดีพี่น้องเกษตรกร เราจะทำอย่างไรดีครับ มันเอาใจยากนะน่าเอาใจยาก นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรครับนะฮะสำหรับผักชีนั้น นะครับสิ่งสำคัญที่สุดของผักของแปลงผักชีเนี่ยนะครับอยู่ที่ไหนครับ อย่าตอบว่าปุ๋ยนะไม่ใช่ปุ๋ยพี่น้องเกษตรกรไม่ใช่ยานะครับอยู่ที่ดิน นะครับ เนาะผักชีเนี่ยครับพี่น้องเกษตรกรสิ่งที่เราไม่ทราบและเรามองข้ามมาตลอดคือปัญหาเรื่องของดินในแปลงครับ นะฮะเรามองเพียงแต่ว่านะครับนะเขาไม่ต้นอวบเขาใบไม่เขียวเท่านั้นเองนะครับ <coughs> แต่เราไม่เคยมองว่าปัญหาจริงๆแล้วเนี่ย <coughs> นะสักครู่นะพี่น้องก่อนนะ <coughs> นะครับแต่เราไม่เคยได้มองว่านะครับปัญหาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผักชีเนี่ยนะครับ สิ่งจำเป็นที่สุดก็คือเรื่องของดินนะครับเนาะเรื่องของดินเพราะฉะนั้นครับเราต้องจัดการและบริหารเรื่องของดินก่อนเป็นอันดับแรก นะครับต้องจัดการและบริหารเรื่องของดินเป็นอันดับแรกครับ นะฮะ จัดการยังไงครับนักเกษตรกรนะครับเราก็ใช้นารายพริกแผ่นดินบิ๊กแจ๊สช่วยได้และบิ๊กแจ๊สเพิ่มพลังนะครับนะฉีดพ่นทางดินก่อนตั้งแต่เริ่มเตรียมแปลงครั้งแรกนักเกษตรกรการเตรียมแปลงนะครับตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยมันสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นนักเกษตรกรครับจัดการและแก้ปัญหานะครับโดยการใช้นารายพริกแผ่นดินบิ๊กแจ๊สช่วยได้และบิ๊กแจ๊สเพิ่มพลังฉีดพ่นทางดินนะครับนะชุดพันเจ็ดนั่นแหละไม่ต้องไปคิดเยอะนักเกษตรกร ฉีดพ่นไปนะครับแล้วหลังจากนั้นมาพี่น้องกรพอท่านหว่านเมล็ดไปแล้วเนี่ย นะครับพอหว่านเมล็ดไปแล้วเราก็จะฉีดซ้ำอีกทีหนึ่งพี่น้องกรเพื่อฉีดคุมนะครับฉีดคุมเสร็จนะครับนะถ้าท่าน ถ้าก่อนหน้านั้นดินท่านมีปัญหาเยอะหรือปัญหามากนะครับถ้าท่านยังไม่ได้ปลูกนะผมแนะนำนะให้ฉีดนารายพริกดินบิเจช่วยได้บิเจเพิ่มพลังไปก่อนแล้วก็ค่อยไถนะค่อยไถค่อยขึ้นแปลงพี่น้องกรแบบนี้จะดีกว่านะครับเนาะเพื่อที่ เราจะช่วยดึงนะครับเอาบรรดาปุ๋ยต่างๆนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่านะฮะอย่างที่ผมเรียนพี่น้องเกษตรกรไปว่าแปลงผักชีเนี่ยเวลาเราให้ปุ๋ยไปพี่น้องเกษตรกรนะมันก็ไหลลงไปตามน้ำแหละนะฮะเขาเรียกว่าวิ่งตามความเย็นพี่น้องเกษตรกรมันก็อยู่ข้างล่างนะครับเพราะฉะนั้นครับนะฮะเวลาที่ท่านรดน้ำมันก็จะทำให้ท่านเขียวขึ้นมาพักหนึ่ง นะครับพอไม่ได้น้ำมันก็จะเหี่ยวลงนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกตินะก่อนเนาะเพราะฉะนั้นเราเลยจำเป็นต้องคุมนะครับและการดึงเอาปุ๋ยต่างๆเนี่ยขึ้นมาก่อนนะฮะโดยการใช้นารายพิดีบิเจช่วยได้และบิ๊กเจ็ตเพิ่มพลังนะครับ พี่น้องเกษตรกรครับนะฮะยังไม่หมดเท่านั้นพี่น้องเกษตรกร ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับนะสำหรับนะฮะ ผักชีเนี่ยนะครับทีเนี้ยเราก็จะมาโฟกัสอีกเรื่องนึงคือเรื่องของใบ แล้วก็เรื่องของลำต้นเรื่องของก้านนะครับพี่น้องเกษตรกร เนาะผักชีเนี่ยนะครับหลายๆท่านพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านเนี่ยนะฮะเราก็จะมองที่ใบที่ก้านที่ต้นที่กอเป็นหลักถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นครับเราก็จะมีการใส่ปุ๋ยนะครับมีการให้ปุ๋ยต่างๆมากมายพี่น้องเกษตรกรเพราะฉะนั้นนะฮะ สิ่งเหล่านี้ผิดไหมพี่น้องเกษตรกรไม่ผิดนะครับผมไม่เคยบอกว่าการให้ปุ๋ยผิดนะแต่ว่าเราควรให้ให้มันถูกนะครับนะให้ถูกวิธีนะครับพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะนะครับนะแปลงผักชีเนี่ยนะครับ แปลงผักชีพี่น้องเกษตรกรนะการหว่านปุ๋ยเนี่ยมีความเสี่ยงมากเลยพี่น้องเกษตรกรเพราะอะไรครับ เวลาเม็ดปุ๋ยมันกิ้งไปอยู่ที่อื่นนะพี่น้องเกษตรกรแล้วไปอยู่ตรงไหนที่ก็ตามเนี่ยมันไม่ลงมันไม่ลงรากไงแต่ถ้าหากท่านหว่านลงรากรากก็จะเน่า ถ้าหว่านไกลรากก็ไม่ถึงพี่น้องเกษตรกรเข้าใจเนาะนะฮะหว่านไกลรากก็ไม่ถึงหว่านใกล้รากก็เน่าพี่น้องเกษตรกรผักชีนะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรครับ วิธีที่ดีที่สุดครับนะฮะก็คือนาลายพี่ดีจะช่วยได้จะเพิ่มพลังฉีดไปคุมไปเลยนะกรคุมไปเลยครับวิธีการทำก็เหมือนกับที่ผมบอกเรื่องของกระหล่ำเมื่อกี้แหละ นะฉีดคุมไปนะครับแล้วก็เปิดน้ำตามตอนเช้ามาฉีดด้วยสูตรหนึ่งสูตรสองเหมือนกัน ทำเหมือนกันเลยพี่น้องเกษตรกรนะฮะไม่ได้ยากเลยนะครับสำหรับชุดผักกินใบก็เป็นแบบเนี้ยไม่ว่าท่านจะปลูกผักกะเพราโหระพานะครับนะกุ้ยขึ้นช่ายนะครับนะกุ้ยช่ายนะครับนะหรือแม้แต่ตังโอพี่น้องกรนะปลูกอะไรก็ตามพี่น้องกรที่เราใช้ใบเขาเนี่ยนะครับใช้ชุดนี้หมดเลย นะครับปลูกอะไรก็ตามที่ใช้ใบใช้ชุดนี้หมดเลยพี่น้องกรเนาะ